Visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno sumehi metteti sameti bhaddo anāsavo taṃ paṇamāmi.
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti.
แม้แต่สรุปเล่นเกมตลอดเวลา ก็เชื่อว่าไม่มีพ่อแม่คนใด ปู่ย่าตายายที่จะให้ลูกให้หลานเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นการที่ได้พาลูกพาหลานเข้าวัด เวียนเทียน สวดมนต์ไหว้พระ ตามควรแก่กรณี ตามควรแก่เพศภาวะ
Iminā sakkārena
Iminā sakkārena
saṅghaṃ abhipūjayāma.
Saṅghaṃ abhipūjayāma.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
สังฆังนะมามิ
เดี๋ยวเราด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความเกื้อกูล
เพื่อความเกื้อกูล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
อิมินา
อิมินา
ปะนะ
ปะนะ
ทาเนนะ
ทาเนนะ
มาเม
มาเม
ทะลิทิยัง
อานิทิยัง
อาภุ
อาอุ
นัตถีติ
นัตถีติ
วัจนังนามะ
วัจนังนามะ
มาโหสิ
มาโหสิ
ภะวะภะเว
ภะวะภะเว
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ด้วยผลแห่งทาน
ด้วยผลแห่งทาน
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้
ความขัดสน
ความขัดสน
ยากจน
ยากจน
อย่าได้มี
อย่าได้มี
ขอคำว่าไม่มี
ขอคำว่าไม่มี
อย่าได้พานพบ
อย่าได้พานพบ
ด้วยผลแห่งทาน
ด้วยผลแห่งทาน
ที่บำเพ็ญครั้งนี้
ที่บำเพ็ญครั้งนี้
ขอสมบัติ
ขอสมบัติ
สมบูรณ์
สมบูรณ์
บรรลุ
บรรลุ
สำเร็จ
สำเร็จ
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
ทุกภพทุกชาติเทอญ
ทุกภพทุกชาติเทอญ
ครับเดี๋ยวต่อ
ทุกคนทุกท่าน ทั้งโยมท่าแพโยมลังเหล็กโยมแถวเนี้ยที่มาช่วยกัน ไม่ได้มีค่าแรงแต่ว่ามาด้วยจิตอาสาและน้ำใจสงเคราะห์อันงดงาม ก็ช่วยกันจัดช่วยกันทำโรงเรียนวัดนองพิพัฒน์โรงเรียนอนุบาลวัดนองจัดแห่เทียนถวายวัดพร้อมนั้นก็ได้จัดเครื่องเทธรรมถวายด้วยเครื่องเท เวลาจุดแล้วก็ยืนกล่าวตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องนั่งกล่าวนะ นั่งไม่สะดวก ตอนนี้ ท่านประธานคือคุณโยสุเฉลียวศิลปเอก จะได้ เริ่มต้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายได้ประนมมือ ส่งจิตน้อมสักการะบูชาทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าป่า
ผ้าป่า
และเทียนพรรษา
และเทียนพรรษา
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าป่า
ผ้าป่า
และเทียนพรรษา
และเทียนพรรษา
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ขอเมตตาท่านเจ้าคุณพระสิริมุนีได้พิจารณา